อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ จบลงไปแล้วอีกกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึกยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นกลุ่มดีที่ท้ายที่สุดแล้วอังกฤษก็ไว้ลายเอาชนะเช็กแซงขึ้นมาจบเป็นแชมป์กลุ่มส่วนโครเอเชียก็อัดสกอตแลนด์ไปสามประตูต่อหนึ่งทะยานขึ้นมาจบเป็นอันดับที่สองทีมเช็กลงไปเป็นที่สามแต่ก็ยังเพียงพอต่อการเข้ารอบว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าของเรานะครับจะมาสรุปสถานการณ์ของกลุ่มนี้กันดีกว่าครับเริ่มจากทัพสิงโตคำรามก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับพอจับได้สลากมาอยู่ในกลุ่มดีร่วมกับเช็กสกอตแลนด์และโครเอเชียหลายคนก็ยกให้อังกฤษนี่แหละครับเป็นเต็งหนึ่งที่จะจบรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบไปแบบสบายๆเปิดหัวทัวร์นาเมนต์มานะครับนัดแรกลูกทีมของแกเรตเซาเกตก็ไม่ทำให้ผิดหวังหลังเอาชนะโครเอเชียซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นชาติที่แข็งที่สุดของกลุ่มไปได้แบบวิววิวหนึ่งประตูต่อศูนย์แถมรูปเกมยังไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่มิหนำซ้ำนะครับการจัดทีมของเซาเกตยังโดนวิจารณ์ยับจากการไม่ใช้แบ็กซ้ายธรรมชาติอย่างลุคชอและเบนชิเวลแบ็กดีกรีแชมป์ยุโรปแต่ดันโยคีแรนทิปเปียที่ตั้งแต่เล่นอาชีพพี่แกยังประจำการทางฝั่งแบ็กซ้ายไม่เคยถึงสิบนัดเลยด้วยซ้ำลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งถ้าฟอร์มดีก็คงไม่มีใครว่าหรอกครับแต่ถ้าว่าผลสุดท้ายแม่งออกมาฟอร์มเก้ๆกังๆกระท่อนกระแท่นยังดีที่สุดท้ายครับวันนั้นราฮีมสเตอร์ลิงลงมายิงได้นาทีที่ห้าสิบเจ็ดเป็นประตูชัยอังกฤษเก็บสามคะแนนไปได้ในนัดนั้นส่วนนัดที่สองของอังกฤษนะครับถือว่าเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีศึกสหราชอาณาจักรโดยที่ทรีไลออนเจ้าบ้านนะครับเล่นที่เวมบลีย์ลอนดอนซึ่งถ้าว่ากันตามตรงด้วยผลงานที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นและศักยภาพนักเตะอังกฤษควรจะเก็บสามคะแนนเต็มกระดิกเท้ารอผ่านเข้าสู่เข้ารอบต่อไปแบบสบายๆแต่พอเอาเข้าจริงอังกฤษดูกล้าๆกลัวๆเล่นโคตรจะน่าเบื่อเป็นยานอนหลับชั้นดีไม่กล้าบุกเต็มที่ส่วนสกอตก็ชื่อชั้นนักเตะด้อยกว่าแต่ได้ลูกฮึดสู้ได้ลูกบูสุดใจสุดท้ายก็จบเจ้าไม่เร้าหรือกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งกันไปทีมคนละคะแนนมาถึงนัดสุดท้ายนะครับล่าสุดที่ผ่านมานี้ต้องอธิบายสถานการณ์กันอีกครั้งอังกฤษและเช็กนะครับที่มีสี่คะแนนอย่างไรก็ผ่านเข้ารอบไปแน่นอนแล้วขึ้นอยู่กับว่าจะจบอันดับหนึ่ง สองหรือสามที่ดีที่สุดซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับก่อนเกมมีหลายคนคิดว่าอังกฤษจะแอบเล่นเอาทวงเอาเสมอเพื่อให้ตัวเองการันตีจบที่สองของกลุ่มเพื่อจะได้เลี่ยงกับการเจอกับโปรตุเกสเยอรมันและฝรั่งเศสในรอบถัดไปแต่ทว่าสุดท้ายนะครับสเตอร์ลิงที่โดนด่าถล่มในทัวร์นาเมนต์นี้ก็กลายเป็นคนโขกประตูโทนช่วยให้อังกฤษพิชิตเช็กแซงนำจบเป็นแชมป์กลุ่มได้สำเร็จแบบไม่สนไม่แคร์ว่าจะต้องเจอใครในรอบต่อไปมาดิครับอังกฤษเจอหมดอะส่วนโครเอเชียก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าชุดนี้ต่างจากชุดรองแชมป์โลกมาสามปีก่อนอย่างสิ้นเชิงบางคนก็ retire เลิกเล่นไปแล้วบางคนก็ยังอยู่แต่อายุอานามเยอะสังขารเริ่มจะไม่เหมือนเดิมแต่ถึงกระนั้นนะครับผมหากดูจากเพื่อนร่วมกลุ่มของทัพตราหมากรุกประเมินดูอย่างไรน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ไม่ยากแต่การเปิดหัวเจอกับตัวเต็งแชมป์กลุ่มอย่างอังกฤษมันทำให้โครเอเชียนะครับมีเสียหลักไปบ้างเพราะว่าในเกมนั้นเห็นแล้วล่ะครับว่าช่วงแรกขอลองบุกแลกสู้ดูแต่ดูแล้วสู้พลังหนุ่มไม่ไหวเลยเปลี่ยนมาเน้นรับมากขึ้นแต่ก็ยันไม่อยู่โดนสเตอร์ลิงยิงจนได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางสู้นะครับยังพยายามหาโอกาสมาและยิงตามตีเสมอได้อยู่แต่ก็ไม่เข้าเป้าสุดท้ายก็เปิดหัวด้วยความพ่ายแพ้แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าโปรแกรมหนักเจอทีมใหญ่ได้ผ่านพ้นไปตั้งแต่นัดแรก เข้าสู่นัดที่สองนะครับเกมนี้เช็คเล่นที่แฮมเดนพาร์คในเมืองกลาสโกสกอตแลนด์สนามกลางทรงนี้ดูแล้วโครเอเชียที่เก่าประสบการณ์กว่าน่าจะเป็นต่อแต่พอเริ่มเกมเอาเข้าจริงเช็คไม่ใช่หมูเลยสู้ได้สนุกและก็เป็นเช็คที่ได้ขึ้นนำก่อนจากจุดโทษของพาทริกชิกนาทีสามสิบเจ็ดแต่แล้วนะครับช่วงต้นครึ่งหลังอีวานเปริซิตก็มาตามตีเสมอให้โครเอเชียได้สำเร็จสุดท้ายจบเก้าสิบนาทีกินกันไม่ลงเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้โครเอเชียตอนนี้นะครับอยู่สถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักผ่านไปสองนัดเพิ่งมีแค่แต้มเดียวตัดมาดูนัดสุดท้ายของกลุ่มนี้ครับโครเอเชียต้องเจอกับสกอตแลนด์ที่มีหนึ่งคะแนนเท่ากันซึ่งเงื่อนไขทั้งสองง่ายมากนั่นก็คือใครชนะเข้าสู่รอบต่อไปอย่างแน่นอนไม่ว่าอันดับสองหรืออันดับสามแต่ถ้าเสมอก็เชิญจับมือกันลงเหวตกรอบได้เลยและแล้วนะครับในที่สุดก็เป็นความเก่าของทัพตราหมากรุกครับที่ชนะความสดของทีมน้ำเมาไปได้สามประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าบุกมาเฮพร้อมกับดับฝันสกอตแลนด์คาถิ่นเลยทีเดียวแล้วพอจบแบบนี้นะครับโครเอเชียก็แซงเช็คขึ้นไปเป็นที่สองเพราะว่าผลต่างประตูได้เสียดีกว่าส่วนเช็คหลังผ่านไปสองนัดแรกใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเช็คจะทำได้ดีถึงขนาดเก็บสี่คะแนนจากสองนัดในผลงานการเปิดหัวบุกสกอตแลนด์ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์นัดแรกผ่านไปได้ฟอร์มอันสวยหรูนัดที่สองเจอของแข็งขึ้นอย่างโครเอเชียนัดนี้นะครับใครหลายคนคิดว่าเช็คคงจะต้องทองลอกแล้วแต่ทว่าไม่ใช่พวกเขายังไว้ลายสู้ตายขึ้นนำด้วยจากจุดโทษอย่างที่บอกไปแต่พอโดนตามตีเสมอก็ไม่พลาดท่าเก็บอีกหนึ่งคะแนนสำคัญกลับมาได้สุดท้ายก็อย่างที่เราเห็นกันครับจบเก้าสิบนาทีแม้เช็คจะสู้ได้ดีแต่ก็ไม่มีแต้มกลับบ้านตกบัลลังก์จากฝูงไปจบอันดับที่สามของตารางแต่ยังดีที่พอมีสี่แต้มเพียงพอต่อการเข้ารอบอยู่ครับสกอตแลนด์ทีมแดนน้ำเมาเอาตรงๆก็ไม่รู้จะเล่าอะไรหรอกครับเพราะว่าที่ผ่านมาสามทีมก็สาธยายมาน่าจะครบเอาเป็นว่าน่าเสียดายที่พวกเขาไม่น่าจะได้ไปต่อเพราะว่านานๆทีจะหลุดมาถึงรอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆสักรอบนะครับแต่ว่าการจบรอบแบ่งกลุ่มไปแบบมีแต้มจากอังกฤษชาติบ้านใกล้เรือนเคียงก็ถือว่าโอเคแล้วนอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าสปิริตทีมของสกอตแลนด์และการวิ่งสู้ฟัดของนักเตะทุกคนยังเป็นจุดเด่นของพวกเขาอย่างมากเกมแรกที่แพ้เช็คก็ต้องยอมรับตามตรงว่าสกอตแลนด์เล่นแย่แพ้ทางเช็คและไม่มีอะไรจะสู้ได้แต่เกมที่เสมอกับอังกฤษศูนย์ประตูต่อศูนย์พวกเขาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วในระดับหนึ่งว่าพวกเขามีดีพอจนกระทั่งถึงนัดสุดท้ายก็ยังสู้กับความเก่าของโครเอเชียได้อย่างสนุกแม้จะแพ้ตกรอบไปคาบ้านแต่ก็เชื่อว่ายูโรหนนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีของเหล่านักเตะแดนน้ำเมาเอาไปปรับใช้ในอนาคตได้และทั้งหมดนี้คือบทสรุปของกลุ่ม D ครับอังกฤษมีเจ็ดเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มจะไปเจอกับรองแชมป์กลุ่ม F Group of Death มีโอกาสเจอได้หมดไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสหรือโปรตุเกสส่วนอันดับสองนะครับโครเอเชียจะไปเจอกับรองแชมป์กลุ่ม E ซึ่งจะว่าไปงานเบากว่าโดยซ้ำมีโอกาสเจอสวีเดนสโลวาเกียโปแลนด์และสเปนส่วนเช็คนะครับอยู่ๆก็ร่วงตกบัลลังก์มาอยู่ที่สามเฉยเลยต้องไปรอลุ้นอีกทีว่าจะเจอกับใครขณะที่สกอตแลนด์ก็โบกมือบายบายศึกยูโรหนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยและทั้งหมดนี้นะครับคือการสรุปสถานการณ์ของกลุ่ม D ที่เกิดขึ้นทั้งสามนัดนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยอร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับอาหารยอดคุณ